ไปเซเว่นมาครับผม ได้ขนมมา Not เอ้ย ไม่อร่อยเลยครับผม
ไม่อร่อย
อืม ขายหนังสือโป๊ด้วยครับผมในเซเว่น มีหลายอย่างครับผมที่บ้านเราไม่มี มีห้องน้ำด้วยนะ ในเซเว่น โอ้
ごキロ以上道なりです。
Shut up!
อุ๊ย
This one is Japanese style.
อืม
When they go and they walk around, go many place, huh? อืม Move away. เอาจริงๆผมว่าเมืองเขาเนี่ยครับผม ที่สวยเนี่ยครับผมก็อาจจะเป็นลักษณะของต้นไม้ ที่แบบ บางครั้งก็ไม่มีใบนะ เป็นอะไรที่ธรรมชาติ เป็นอะไรที่ธรรมชาติครับผม แต่ทำให้ดูแบบดูแปลกตาสำหรับเรา อืม เวลาเขาไปบ้านเราเขาก็อาจจะรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่า เฮ้ย มันสวยด้วยธรรมชาติ อืม ดูดิครับ เห็นไหมฮะ ต้นไม้ของเขาอะมีสีส้ม สีเหลือง สีผสมสีเยอะครับผม นี่ดูทางของเขา แต่ต้องยอมรับจริงๆว่า เมืองเขาสะอาดครับผม เมืองเขาดี การบริหารจัดการดีมากครับผม ก็เลยทำให้ เฮ้ย เออ มันดูแล้วรู้สึกแบบแปลกตา อืม ดูไนท์ไปหมด อืม อย่างเช่นในเกียวโตเมื่อวานนะครับผม อย่างเช่นในเกียวโต ก็ ในเกียวโตนี่ก็ ผมว่าจริงๆ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เวลาที่เราได้เห็นเมืองเก่าๆอ่ะ ผมรู้สึกตื่นเต้น เวลาไปเที่ยวไหนนะ เห็นเมืองเก่าๆ เห็นบ้านเก่าๆ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงเขาก็ก็ก็ไปภูเก็ตโอทาวน์ ครับผม แต่เหมือนวันที่ผมไปเฮ้ยเออบ้านเขาสวยลักษณะบ้านเขาสวยจริงๆอาจจะเป็น บ้านธรรมดาแต่มันจัดโซนให้อยู่ในแบบโซนที่แบบเออนักท่องเที่ยวไปกันเยอะ คือบ้านตรงนั้นก็จะเป็นโซนนั้นก็จะเป็นแบบคล้ายๆภูเก็ตโอทาวน์เลย ก็แบบจะสวยไปเลย อืมนั่นแหละครับ ที่สำหรับผมที่ที่ชอบ อืมอะไรอีก เอ่อ การจะมาขับรถในคือต้องบอกว่าในญี่ปุ่นนี้เขาเข้มมากเรื่องของการขับรถ ขับลา คือไม่คือจะเห็นว่าน้อยมากที่ ที่คนเอ่อมาเช่ารถขับกันเพราะว่า ก็ถ้าสมมุติว่า เราไปเช่ารถขับแต่ไม่มีใบขับขี่ใช่ไหมครับ คือคุณอาจจะไม่ได้เช่าเลยก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ให้คุณเช่าหรือถ้าคุณไม่มีเอ่อ international license right อืมก็ไม่สามารถที่จะเช่ารถขับได้ แต่ว่าถ้าเป็นในบาหลีหรือในอินโดนีเซีย เอ้ยอินโดนีเซีย เอ่ออินเดียอะไรพวกนี้ก็อาจจะได้เขาอาจอาจจะไม่ได้เช็คอะไรมาก อืม แต่สำหรับที่นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ อืม อีกอย่างครับผมก็ เราจะเห็นว่า มันที่นี่คือการจราจรของเขาค่อนข้างที่จะซับซ้อนไม่ว่าจะเป็น train ก็การรถไฟ การเดินเปลี่ยนถถนน แม้แต่คนญี่ปุ่นเองผมว่าเขาก็ยังงงๆเวลาขึ้นรถเขาก็ต้องดูป้ายตลอดว่าเฮ้ยรถเมล์ป้ายไหนรถเมล์ป้ายไหนไปลงไหนไปลงไหนเพราะว่า มีรถเมล์เยอะมาก อืมรถสาธารณะของเขาเยอะมากครับผม รถสาธารณะของเขาเยอะมาก ทำให้ เอ่อ มันยากที่เราจะเห็นว่าเฮ้ยเวลาคนไทยมาเที่ยวที่แบบเขามาเที่ยวญี่ปุ่นก็จะเห็นว่าเขาจะซื้อทริปมาเลยก็คือ เนี่ยไกด์ก็จะพาไปที่นั่นที่นี่น้อยมากที่จะเห็นแบบขี่รถไปกันเองเหมือนใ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 น ในอินโดในมาหลี ครับผมเพราะที่นี่ค่อนข้างที่จะยาก ขึ้นรถเมล์ปุ๊บต้องขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟปุ๊บต้องไปนู่นไปนี่ส่วนใหญ่คนมาทริปเขาก็จะแบบจบตรงนั้นเลยก็คือไปเมืองไหนก็คืออยู่ที่เมืองนั่นเมืองที่นี่ของเขามีหลากหลายที่ที่แบบสวยแล้วก็ อาจจะไม่ดัง อาจจะไม่ดังสำหรับบางคนอาจจะไม่ดังแต่ว่า อาจจะไม่อาจจะอย่างเช่นคนมาที่นี่ก็จะแบบไปโตเกียว อ่า ไม่ไปโตเกียวไปไปโอซาก้า ไปโอซาก้าไป ไปไปถ่ายรูปกับ เอ่อ ภูเขาไฟฟูจิ แค่นั้นครับผม ก็จะเห็นได้ว่า เฮ้ย จริงๆอ่ะมันมีความน่าสนใจมากในในหลาย ๆ ที่ อืมสำหรับอาหารที่นี่ก็ต้องบอกเลยต้องต้องสำหรับอาหารที่นี่ก็ต้องยอมรับเลยว่าเฮ้ยมัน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 แพงจริงเนาะเออ ถ้าถ้าเทียบกับเงินบ้านเรา แต่ถ้าสมมติว่ามาเทียบคนบ้านเขาเหรอคือต้องบอกก่อนว่านากิตะบอกผมว่า คนที่นี่ โอเค นากิสะบอกผมว่าคนที่นี่ทำงาน คือสตาร์ทเงินเดือนอ่ะสองแสนเยน ก็สองแสนเยนคือถ้าสมมุติว่าข้าวปกติอะอาหารปกติบ้านเราใช่ไหมอะคืออาหารปกติบ้านเราราคามันก็จะประมาณห้าสิบบาท คือบ้านเขาก็ถือว่า เอ่อเก้าร้อยเยนนี่ก็ถือว่าธรรมดามากก็ข้าวแกงบ้านเราครับผม แต่ว่าบอกว่าร้านอาหารธรรมดาบ้านเขานี่ไม่ธรรมดาครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นอาหารดีๆหน่อยสำหรับราคานั้น แต่สำหรับเขาก็คือเป็นอาหารธรรมดาไม่ได้พิเศษอะไรมาก แต่มันมีความพิเศษครับ เพราะว่าทุกร้านของเขาต่อให้จะเป็นข้าวแกงข้าวต่อให้จะเป็นข้าวแกงที่ให้ให้เป็นร้านข้าวแกง เป็นร้านอาหารธรรมดา ก็พิเศษเพราะว่าเขาเขาสะอาดมากที่นี่ พอเราไปนั่งที่ร้านเขาใช่ไหมเขาก็จะเอาผ้าเช็ดมือมาให้ก่อนเลยอย่างแรกครับผมยกน้ำตามมาให้ แล้วก็ดูแลเราเป็นอย่างดี เอ่อให้ข้อมูลทุกอย่างการ service ดีมากครับผมต้องบอกเลยว่าอืมการ service ดีจริงๆ คือเขาให้ข้อมูลเยอะมาก สมมุติว่าเหมือนไปบ้านเราถ้าเรา ถ้าเราไม่ถามเขาเขาก็จะไม่ตอบอะไรใช่ไหมแต่ที่นี่นี่คือ คือถามแค่นิดเดียว คือเรียกว่าอะไรนะ information ดีมาก ครับผม แม้แต่รปภ security ที่จอดรถอะไรเงี้ย สมมุติว่าเป็น <coughs> ยามในยามเอ่อรปภที่ที่จอดรถของวัดวัดหนึ่งที่เราจะไปเที่ยวอย่างเงี้ย คือเขาจะให้ข้อมูลดีมากว่าเฮ้ยมาที่นี่ต้องจ่ายต้องจ่ายตังค์นะ ตรงนี้จอดได้กี่นาทีไม่จ่ายตังค์นู่นนี่นั่นบลาบลาตรงนี้มีอะไรบ้างคือครบครับผม แม้จะเป็นรปภของห้างก็จะพูดดีมาก อืม อันนี้น่าประทับใจครับผมว่าทำไมคือไม่ไม่ก็ไม่น่าแปลกใจครับผมที่ที่ที่เมืองเขาคือพัฒนาไปได้เร็ว เพราะว่าคนของเขาเป๊ะเป๊ะเป๊ะมีระเบียบจริงๆ อืม อะไรอีก อา พูดนิดหนึ่งสำหรับการแต่งตัวของคนญี่ปุ่นครับผม อันนี้สำหรับผมนะ อาจจะไม่จริง ก็อันนี้ก็แล้วแต่ การแต่งตัวของคนญี่ปุ่นนี่คือผมบอกว่าด้วยอากาศที่เย็นมากในญี่ปุ่นครับผมทำให้ คนญี่ปุ่นอะค่อนข้างที่จะแต่งตัวรู้สึกเป็นแฟชั่นหน่อย ก็จะมีแบบเสื้อโค้ทแจ็คเก็ตที่แบบมีหลากหลายสี มีขน คืออันเนี้ยตอนแรกผมอะก็พาแต่เสื้อแขนสั้นมา ก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันจะเย็นขนาดนั้น ผมคิดว่าโอเค ผมสามารถรับมือได้ แต่จริงๆเย็นมากครับผม อืม ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ เก้า องศานะ เอ่อ นี่อากาศปกติ ปกติของเขาคือแบบอากาศแบบนี้เลย คือบ้านเรานี่ถ้าซื้อเครื่องปรับอากาศมาเพื่อทำความเย็น ที่นี่ก็ทำ เอ่อ ซื้อเครื่องปรับอากาศมาเพื่อ เอ่อ ทำความร้อนนะครับผม อืม ก็ซื้อเครื่องปรับอากาศมาเพื่อทำความร้อน ทำให้เวลาเห็นคนญี่ปุ่นแต่งตัวนี่ก็จะแต่งตัวดีมากครับผม เอ่อ กางเกงขายาว เสื้อแขนยาวใส่ถุงมือ ผ้าพันคอ ทุกอย่างครบครับผม แล้วก็ อืม สำหรับแท็กซี่ครับผม ผมขอพูดนิดนึง คือแท็กซี่ของเขาเราจะเห็นว่าแต่งตัวดีมาก คือใส่สูท ใส่สูท ใส่ถุงมือเรียบร้อยใช่ไหมครับ ลองไม่ใส่สูทดูสิครับผม หนาวขี้แตกครับ เพราะว่ามันเย็นจริงๆ ก็ ก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้ เอ่อ อากาศบ้านเขาอะ ทำให้เราอะ อากาศบ้านเขาทำให้คนบ้านเขาอะแต่งตัวเรียบร้อยไปโดยปริยาย อืม ครับ เช่นเดียวกันกับ เช่นเดียวกันกับ อืม ลักษณะ เอ่อ การบริการของเขา ลักษณะการบริการของเขา ก็คือความเป็นญี่ปุ่นอ่ะ มันทำให้ มันทำให้คนญี่ปุ่นอ่ะ เอ่อ พัฒนาไปเร็ว service ดี ทุกอย่างดี เรารู้สึกว่า ว่ามันดี จริงๆ เขาไม่ได้ดีเฉพาะลูกค้าหรือว่า consumer หรือว่าลูกค้าอะไรนะครับผม คือเขา service ดีกับคนญี่ปุ่นเองก็เขาก็ service ดีเหมือนกัน คือบริการทุกระดับประทับใจ เรียกอย่างนี้ก่อน เรียกได้ว่าบริการทุกระดับประทับใจครับผม อืม นี่ดูดิครับบ้านเมืองของเขา นี่คือแบบธรรมดามากเลย อันนี้อยู่ในโซนแบบ countryside ก็คือแบบอยู่ในโซนบ้านนอกนะครับผม แต่รู้สึกแบบ เฮ้ย มันมีอะไรจริงๆ อืม ดูดิ อืม เห็นไหมครับผม นี่คือธรรมดาของเขาเลย นี่บ้านเมืองธรรมดา คือแบบทุกที่จะสวย บ้านเราก็คลองครับผม ริเวอร์ ธรรมดา ไม่มีอะไร แต่พอมาเรารู้ ว่าเฮ้ยมันแปลกตาคนถ่ายรูปเก็บกลับไปเก็บไปโพสต์เออมันดูแปลกเพราะด้วยความเป็นญี่ปุ่นเลยก็เลยทำให้คนแบบให้คนไทยแบบรู้สึกแบบ excited อืม รู้สึกตื่นเต้นนะครับผมทำให้คนแบบทำให้แบบเออว่าเอ้ยฉันอยู่ในญี่ปุ่นนะทำให้เราแบบเออตื่นเต้น อีกที่หนึ่งครับผมผมขอพูดหน่อยเอ่อเกี่ยวกับเอ่อวัดทองที่ไปเมื่อวานก็คือเอ่อ Temple Gold ฮะ Gold Temple อยู่ในเกียวโต right Gold Temple
うん。
อืมวัดทองที่ไปเมื่อวานนะครับโอ้โหแบบอันนั้นนี่แบบผมอ่ะคือไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจพอดีเลื่อนผ่านเห็นในเอ่อโบรชัวร์หน้า Facebook ครับผมที่เขาจัดทริปทัวร์ไปไปกันในญี่ปุ่น แล้วผมก็ก๊อปรูปแล้วก็ส่งให้นากิสะดู ก็นากิสะบอกอ๋อได้เดี๋ยวฉันพาไป คือเราจะเห็นว่าคือเคยเห็นไหมครับที่เขาบอกว่ารูปไม่ตรงปก เอ้ย เออ รูปไม่ตรงปก อืม นั่นแหละครับผม คือต้องบอกเลยว่า เฮ้ย แม่งสวยจริงๆ ที่ไปมาเมื่อวาน คือแบบสวยกว่าในปกอีกอะสวยกว่าในรูปอีกอะคือถ้าเมื่อวาน เออสถานที่นั้นใช่ไหมที่ผม request ไปอะถ้าให้คะแนนนี่คือผมให้สิบเต็มสิบเลย คือด้วยผมเป็นคนชอบเอ่อสถาปัตยกรรมด้วยเนาะ อืม ก็เลยทำให้รู้สึกแบบ เฮ้ย ตื่นเต้นมาก แล้วก็รู้สึกว่า โอเค คือเมื่อวานนี่คือทริปทั้งหมดที่มาก็รู้สึกว่า เฮ้ย เมื่อวานเนี่ย คือแบบรู้สึกประทับใจมากครับผม อืมสำหรับการสำหรับวัดสำหรับวัดแห่งนั้นสำหรับวัดทองครับผม ชื่อวัด what's the the name
うん。
the temple called
金閣寺。
Kinkakuji อืม Kinkakuji Temple
うん。
อืม คือแบบ เฮ้ย สวยมาก ยอมรับเลยว่าสวย อันนั้นสวยจริง ครับผม
Why are you talking about Kyoto in Shizuoka name?
อืม No, yeah, we talk about yesterday.